สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการสร้าง บรัชนะครับใน Artist Media Tool นะครับที่ตัว N นะครับ ก็คือ CorelDRAW นี่เขาจะให้เราสามารถจะสร้างเส้น บรัชที่ใช้ใน Artistic Media นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับที่อยู่อันเดียวกับ Freehand Tool นะครับ ก็จะเป็น Artistic Media นะครับ เราจะเริ่มต้นจากการวาดเนี่ย โดยว่าเป็นเหมือนกับลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นตารางเป็นตารางแบบลายรถแข่งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็วาดเป็นโซ่ แล้วก็วาดเป็นแบบลายจีนนะครับ ทีนี้เราต้องการเซฟไอ้ตัวนี้เอาไว้ใช้เนี่ย เราก็จะสามารถสร้างขึ้นมาเซฟนะครับ กดเซฟเข้าไป แล้วก็ตั้งชื่อเข้าไปให้เป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นเราเลือกตัวนี้ใช่ไหมครับ เมื่อเราใช้งานตัว Artistic Media เนี่ย เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนไปเราต้องไปจับตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะเริ่มเริ่มใช้งานนะครับ อันนี้เริ่มใช้งาน เราเลือกเป็นแบบตัวนี้นะครับ ที่เราทำไว้ เมื่อเราวาดแล้วมันก็จะกลายเป็นเส้นที่มีเป็นหยักๆอย่างนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่างตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลักษณะโซ่นะครับ เมื่อเราวาดเราก็จะได้เป็นโซ่นะครับ ใช่ไหมครับหยักๆหยักๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนลายจีนนะครับอ่าทีนี้เราก็ตัวตัวตัวที่เป็นลายเนี่ย เราก็สามารถจะปรับเปลี่ยนเขาให้เป็นแบบตามเส้นที่เป็นเส้นโค้งหรือเส้นตรงนะครับ อย่างเช่นตัวตัวโซ่นี่ครับให้ตัวนี้เป็นตัวลายนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นตัวโซ่ก่อนอืมแล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นโซ่ ทีนี้ไอ้ขนาดนี้มันใหญ่เกินไป เราก็สามารถจะปรับปรับเปลี่ยนขนาดเห็นไหมครับ ให้มันเล็กลงมาตามตามลักษณะการใช้งานนะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับถ้าเราวาดรูปวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือกบรัชที่เราสร้างเนี่ยเป็นรูปลายจีนนะครับ ก็จะได้เป็นเหมือนกับเป็นลายจีนวงกลมเลยนะครับ จากที่เราทำไว้เราทำเป็นตัวแบนๆลักษณะนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็เรามาดูวิธีการสร้างนะครับ ก็คือเราจะสร้างเส้นสโตรกก็คือเป็นเส้นที่เป็นต่อๆกันเนี่ยให้มีลักษณะยาวอย่างนี้ อย่างเช่น เช่นตัวนี้ผมว่าลายจีนเนี่ยแปดตัวใช่ไหมเวลาเป็นวงกลมก็จะเป็นแปดตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องวาดเส้นลายของเราให้ให้มีขนาดที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองวาดดูนะครับ ก็คือ วาดวาดเป็นรูปลองวาดเป็นรูปดาวนะครับวาดรูปดาวแล้วก็วาดให้เขาเป็นเส้นนิดนิดนึงนะครับ เดี๋ยว คือตัวที่เราออกแบบนี้เราจะออกแบบยังไงก็ได้นะครับ ให้มันให้มันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น เป็นเส้นต่อๆกันไปนะครับ อ่าทีนี้เราเมื่อเราได้ได้ตัวเส้นเส้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็จับเส้นทั้งหมดเอาไว้นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องมือ Artistic Media นะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็ มาเลือกตรง Save นะครับ ที่เป็นเหมือนลักษณะ แผ่นดิสนี่นะครับ Save Artistic Media Stroke นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเขาก็จะให้เราตั้งชื่อนะ อันนี้ผมตั้งตั้งเป็น Test สี่นะครับ แล้วเราก็กด Save นะครับ ตัวนี้มันก็จะอยู่ในรากของ Custom Media Stroke นะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มันเป็นรูปดาวนี้เราก็วาดได้เลย นี่เพื่อนสมาชิกมันจะเห็นว่ามันมันตอนแรกที่เราหลังจากที่เราทำเนี่ยวาดแต่มันจะบี้บี้แบนๆนะครับ เราก็มาเพิ่มขนาดตรงนี้นะครับ สัก สามสิบนะครับ หรือ สี่สิบ มันก็จะใหญ่ มันก็จะใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือไอ้เส้นเนี่ย มันจะเป็นลักษณะเราก็นับนับไปเท่าที่จำนวนที่เราต้องการนะครับ เราก็กะดูพอให้มันพอๆประมาณนะครับ อย่างเช่นเราเราวาดรูปเส้นขึ้นมาเสร็จแล้วเราลบโหนดหัวท้ายทิ้งไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็ จับเขาให้เป็นเส้นตรงซะ อืมแล้วก็กำหนดขนาดของเขาให้ ให้อ้วนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเหมือนกับแบบที่เราทำเป็นต้นแบบของ ตัวแผ่นนี้นะครับ สักแปดสิบ เห็นไหมครับ เทคนิคก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราวาดแล้วก็กำหนดขนาดได้ เพราะว่าที่ ที่เราทำมาเนี่ยบางทีเราไม่รู้ว่าวิธีใช้งานเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเส้นโค้งนะครับ เมื่อเราดัดเราก็จะได้เป็นเหมือนกับดาวที่ที่มีลักษณะโค้งอย่างนี้ได้นะครับ ก็เป็นบัตรที่เรา สร้างขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนสมาชิกลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวอ้าวเดี๋ยวจะช้าๆให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มจากการวาดเส้นเป็นเส้นที่เราต้องการสร้างเป็นแถวนะครับ วาดเส้นวาดเส้นอะไรก็ได้นะครับ ที่เราจะจินตนาการไป เดี๋ยวผมจะตั้งตั้งให้มันตรงกันก่อน center ให้ตรงกัน แล้วก็เลื่อนขึ้นมานิดนึงแล้วกดตามด้วย Ctrl D คือสร้างเส้นตัวนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวนี้เกินละเดี๋ยวแค่นี้พอ ผมจะสร้างเส้นเส้นนี้นะครับ ให้เป็นเส้น เส้น stroke เส้นของ Artistic Media เป็นแบบ Brush นะครับ อันดับแรกขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือเราจับ รูปที่เราวาดไว้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่สองกดเลือกเครื่องมือ Artistic Media นะครับ ขั้นตอนที่สองจากนั้นกดตรงนี้นะครับ ที่เป็นรูปเหมือนพู่กันนะครับ เป็น Brush นะครับ กด Brush ถ้าเรากดเป็นอย่างอื่นมันก็จะไม่ได้นะครับ อันนี้ก็กดเป็น Brush นะครับ จากนั้นจริงๆอ่ะเราต้องเดี๋ยวต้องจับไว้ก่อนให้มัน ถ้าเราไม่จับมันจะไม่ขึ้นนะครับ นี่เลือกเป็น Brush แล้วเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเข้มก็คือมันเลือกได้ แต่ถ้าเราไปเผลอไปเลือกตัวอื่นปุ๊บมาเลือกมันอีกทีหนึ่งมันจะใส อ่าเราก็มาจับเหมือนกับว่ามันหลุดไปนะครับ มันหลุดจากที่เรา select ตัวนี้ไว้ ขั้นตอนที่หนึ่ง select สิ่งที่เราวาดไว้นะครับ ขั้นตอนที่สองกด Artistic Media นะครับ แล้วก็มันคาอยู่ที่ Brush อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้จะให้ให้เรากด save ได้เรากด save นะครับ แล้วก็เลือกตั้งชื่อนะครับ อันนี้ผมก็ตั้งเป็น test ห้านะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น ตัว test ห้านะครับ แล้วก็วาดเส้นนะอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเหมือนที่เรา วาดตรง ไว้ตรงนั้นนะครับ แต่ตรงนี้มันจะเละเพราะว่าเราไปดันไปทำ ทำเหมือนกับทำซ้ำซ้อนสองสองเที่ยวใส่กับมันครับ โหนดนี่ก็สำคัญนะครับ ถ้าโหนดมันมันหยักเนี่ยมันก็จะทำให้เส้นของเรา เสียนะครับ ถ้าต้องให้เส้นมันแบบ smooth มันถึงจะมีเส้นที่สวยนะครับ แล้วมันก็ยังเปลี่ยนสีได้ด้วยบัตรของเรานะครับ ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดขัดตรงไหนก็สามารถพิมพ์สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับ